วันนี้เจอกับโจเอาวิตอ โจเอา มิสเตอร์โจเอา วันนี้เพชรพันล้านโจเอาวางแข้งขวาตัดหน้าขาเพชรพันล้านทิ้งหมัดขวาเฉียดกลางคางเอาเลยครับต้องขยับครับถีบซ้ายสยบจุดหน้าทองโจเอาต่อยขวาบริเวณหน้าท้องเตะขวาดี เอาละครับทางด้านเพชรพันล้านก็เตะซ้ายตัดหน้าขาโจเอานี่เขาสู้เอาวางแข้งขวาดี แต่อย่างนี้สนุกครับแต่แฟนมวยชอบมากนี่คือไทยไฟครั้งยิ่งใหญ่ให้แฟนมวยได้ติดตามดูในขณะนี้ครับเอาละครับขวามาเพชรพันล้าน มีคนในวงการมวยมากันเยอะแยะครับ โอ้โหเสียงดังเริ่มครับเสียงดังเริ่มนะครับเอาละครับเพชรพันล้าน
Go go
โจเอาโจเอาเอาหรือไม่เอาโจเอาวิโจเสียบใครเสียบใครครับโอ้โห วางแข้งขวายังไม่เสียบครับวางแข้งขวาอีกทีบริเวณโคนขาด้านซ้ายของโจเอา เอาละครับเพชรพันล้านไม่ถอยครับถอยมากไม่ได้ครับอันตราย ใช้หมัดขวาประคัดโจเอาวางแข้งขวาตัดบริเวณ พับนอก โอ้โหเพชรพันล้านเตะบอลตัดพับไม่เอาละครับอย่างนี้ดูดีครับใครเสียบใครครับยังไม่ได้เสียบครับ จะล็อกไงยังไม่ได้จะไล่แขนก็ยังไม่เดินทางคู่สู้กันโจเอาโจเพชรพันล้านมาโชว์นะครับอย่างนี้ครับมา แฟนมวยครับตื่นเต้นนะครับไม่สวมนวมนะครับเจอตรงไหนมีโอกาสมีโอกาสทั้งคู่ครับ โจเอามิสเตอร์โจเอาเอาละครับวันนี้ตัวจะเอาหรือเปล่า นี่ครับเสียงเชียร์นะครับเสียงเชียร์กระหึ่มนะครับ ดูครับดูโจเอาโจเอา โจเอานี่เป็นมวยซ้ายนะครับบางหน้าซ้ายสวยนะครับเดี๋ยวดูครับเพชรพันล้านขยับเพชรพันล้านขยับครับขยับทิ้งหนักครับต่อยซ้ายต่อยขวายังไม่โดน เอาละครับโจเอาขยับมาโจเอามิสเตอร์โจเอาวางแข้งซ้ายซ้ายสวยครับซ้ายเจอศอกสลับอัดครับเอาหมัดมายัดเอาศอกมาโต้เอาแข้งมาเสริมครับอย่างนี้ครับเดินเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับโจเอาโอ้โหคนละหมัดครับคนละหมัดครับคนละหมัดครับมาเลยครับหมัดเจอหมัดครับสายเลือดโคราชอู้หู นี่ครับถือว่ามันโอ้โหเลยครับมาโอ้โหเลยครับโคราชกับโคราชเถอะโอ้โหบราซิลโคราชบราซิลมา เอาละครับเดินหน้าบ้านเดือดนะครับบ้านเลือดนะครับเดินเลยครับอย่างนี้ครับซ้ายซ้ายโดนโอ้โหแข่งนี้ครับไฟดีใครเสียบครับใครเสียบใครครับ เสียบไม่ได้กรรมการจูงแน่ครับดึงออกมาเอาละครับเอาละครับเอาละครับเสียบไฟดีที่เอาละครับมาเกาะมาตีเลยกันอย่างนี้ครับ แฟนมวยเริ่มเชียร์ครับแฟนมวยเริ่มเชียร์ครับเดินครับโจเอา เพชรพันล้านตีขวาโจเอาตีขวาดีใครครับใครได้เหลี่ยมครับเชียร์โอ้โห วางแข้งโอ้โห โอ้โห มาแล้วครับเสียบขวาดีเสียบซ้ายดี แต่มวยเริ่มขยับครับเล่นเอาเลขา ท่านวัชรพลโตมรศักดิ์ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านชอบมวยเหลือเกินว่าปล่อยดี มายังนี้ แฟนมวยภาษาโคราชบอกซี่ยืดเอาเลยครับมาเลยครับอย่างนี้ครับตีหอยดี ชาวบราซิลนี่ก็ไม่ธรรมดาครับแม่สอบขอเพชรพันล้าน เอาละครับมวยไทยในส่งเสริมครับจะเห็นได้ว่ามวยไทยไฟ จัดทุกปีที่นี่เป็นครั้งที่5วงการมวยโคราชตอนนี้เริ่มจะได้มีโอกาสได้ดูกันแล้วครับ แฟนมวยครับ ขอบคุณไปยังผู้สื่อข่าวมวยสยามกับตันข่าวดาวโคราชฝากข่าวมา ทุกวันอังคารพบกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลครับ เวลา 5 โมงเย็นครับ ครับโดยกัปตันข่าวดาวโคราชครับมาจากมวยสยามโอ้โห เอาละครับตีชาติครับขอให้ดี เอาละครับให้ดูเดือดครับเพชรพันล้านยกสุดท้ายแล้วโอ้โห เจอครับ ยอดมวยจากสาธารณรัฐบราซิลก็ไม่กลัวครับกับโจเอาจากสาธารณรัฐบราซิลโอ้โห ซ้ายที่ เอาละครับยังเดินต่อไปได้ปลายยกสุดท้าย นี่จะเห็นได้ว่าพี่น้องแฟนมวยเข้ามานั่งจะเต็มแล้วนะครับมันจะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างมากมายครับท่านในเกียรติมามากครับมันจะเป็นบริษัทอิซูซุ หรือจะเป็นทางด้าน